ไม่ได้พี่แอฟเขามีคู่ของเขามาแล้วอ่ะ
ที่ขับรถมาส่งตอนเช้า
เขามาส่งนะ เออวันนี้เขามาส่ง
ถือกระเป๋าเข้ามาให้ด้วยเคย่ทำหรือ
ใช
ตกลงเรื่องอะไรคะเรื่องอะไรคะ
เปล่า
เขาแค่คุยด้วยวันหนึ่งก็สัมผัสได้ถึง inner fire ข้างในเลยเนาะ
ใช่เหมือนที่หนูเจอพี่นนกุล
อื
ว้า
อะไร
ม
อะไรคะคุณ
แล้วทำไมเขาต้องถือของมาส่งพี่แอฟด้วยอ่ะ
ไป ไม่
เออเขาเป็นแฟนกันนะเขาก็ต้องมาส่งสิ
ไม่
<laughs>
เขาเป็นแฟนกัน
เป็นแฟนกันมันเป็นยังไงอะพี่หนุ่มหนูไม่รู
ก็ไม่มีใคร้ก็ไม่มีคนดูแลไม่เหมือนพีพีใครๆก็ดูแล
อ่า
ใครๆก็แย่งกันดูแล
เออ
หนูโสดไงหนูก็เลยไม่รู้อย่างเงี้ยพี่แอ
อืมเขาก็เป็น
ฟ
อืม
แฟนกันเขาต้องถือของมาส่งให้กันโ
อื
บิวกิ้นยัง
ม
ถ
ไม่ได้ตอบเลย
อืม
ตกลงเมื่อเช้าใครมาส่ง
คะ
เมื่อเช้าใครมาส่ง
พ่อดูไม่ทันมาหลังเดี๋ยวให้มาใหม่
พ่อโพลิพัทเขาลงแล้ว
จริงเหรอเขาถือของเข้ามาส่งเลยเหรอ
เอ อ พ่อเปิดดูเลย
จริงป่ะเดี๋ยวต้องเปิดดูแล้วเนี่ย
ก็ไม่มีใครก็ไม่มีคนดูแลเหมือนพ่อเหมือนกันแหละ
เห็นไหมล่ะ
หมายถึงพ่อมีคนดูแลเยอะแยะ
แม่พูดอยู่ได้ไม่มีคนดูแลไม่มีคนดูแลเดี๋ยวคนที่ดูแลอยู่ไม่พอใจนะจ๊ะ
ไม่หม
ดูแลดีขนาดนี้บอกไม่มีคนดูแลไม่มีคนดูแล
ายถึงว่าปกติไม่มีไงแต่วันนี้มีโอเคไหม แม่เร็วแม่เร็วแม่ขยี้ต่อเร็ว
ไม่รอพ่อดูมือถือแป๊บนึง
หืม กำลังหาอยู่เนี่ย
พ่อดูโพลิพัท
โอ้นี่เห็นละเห็นละถือกระเป๋ามาส่งนะ
โอ้โห
เออ
กล้องควับเข้ามาอย่างนี้เลย
เนี่ยแบบโอ้โหนี่ถือกระเป๋าส่งใหญ่เลยนะ
มัวแต่นั่งคิดถึงเรื่องใครมาส่งมาเช้าเนี่ย แล้วแบบ ชอบเสพข่าวบันเทิงไงครับแบบอ่านฟีดอะไรเงี้ย เวลาแบบเห็นตัวก็ได้เห็น moment ต่อหน้า
อ๋ออ๋อก็เห็นเนี่ยเมื่อเช้าเห็นเหรอ
โอ้เขาพี่เขาเดินเข้ามาทักเลยครับ
เหรอ
อ้าว
ผมก็เลยถามพี่นนท์บอกเฮ้ยพี่นนท์มาทำอะไรอะไรเงี้ย
เออ
บอกอ๋อมาส่งเขาเนี่ย
อ๋อ
<laughs>
โอ๊ย
ไปไหนกันมาก่อนเหรอ
ไปฟิตเนสออกกำลังกาย
อ๋อ
ไปฟิตเนส
อ๋อโอเคโอ
ไงวะ
จริงเหรอแม่
เค
จริงเหรอ
อันแรกถามว่าเมื่อเช้าใครมาส่งพี่แอฟคะ
เฮ้ย
เนี่ยพี่หนุ่มอ่านสิใช่ป่ะ
เดี๋ยว
จริงด้วยอ่ะ
ถามพี่แอฟหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าจะขนาดนี้ขอไปนั่งด้วยได้ไหม ขอนั่งด้วย
ออกมาส่งเดี๋ยวมารับไหม
ไม่
เดี๋ยว
เอ้ยแต่
จบ
มารับไหม
ตามหลักก็ต้องมาป่ะวะพ่อ
ไม่จบ
ใช่ป่ะ
ตามหลัก
เพราะไม่งั้นจะมารถอะไรอ่ะถูกป่ะถ้าเขามาส่งอ่ะ
เออมาส่งก็ต้องมารับใช่ป่ะ
ก็ต้องก็แม่ก็ต้องแม่
เหรอคราวหน้าแม่บอกเขานะว่าตามหลักต้องมารับด้วย
ตกลงเดี๋ยวมารับใช่ไหม ฮะ
ไม่กล้ามาแล้วค่ะตอนแรกอาจจะมาแต่มันไม่กล้ามาแล้วค่ะ
ไม่นึกว่ามาจะได้ถามว่าไปไหนกันต่อ
โอ๊ยขอโทษครับ
บิวกิน
ครับ ผมชอบข่าวบันเทิงฮะมันสนุกดีครับ